จับตามาแน่งวดนี้ ลุ้นรวยฝ่าโควิด งวดที่ 25 ติด ชัดๆ ชุดเด็ดหลวงปู่สุดและอาตี๋สำเภาทอง งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงค่ำของวันจันทร์ที่ 15 พฤศจิกายน 2564 สำหรับแนวทางนี้คลิปนี้ถือว่ามาตามสัญญา เพื่อตอกย้ำความแม่นความปังในคืนหมาหอนก่อนวันหวยออกชัดๆจัดเต็ม ชุดเด็ดหลวงปู่สุดและอาตี๋สำเภาทองวัดใหม่40,000 ชัดๆจัดไปจ้า แน่นอนค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเป็นลูกศิษย์ลูกหาของวัดใหม่40,000หรือได้ติดตามป้าป๊ะมาตลอดก็คงพอที่จะทราบกันดีว่า ชุดเลขของหลวงปู่สุดและอาตี๋สำเภาทอง ที่ป้าป๊ะได้รับความอนุเคราะห์มาจากพระอาจารย์ เพื่อให้นำมาแบ่งปันเพื่อนๆทุกคน ถือว่าเข้าต่อเนื่องแบบรัวๆต่อเนื่องมาแล้ว 24 งวดติด เพื่อนๆฟังไม่ผิดค่ะ เพราะเท่าที่ป้าป๊ะได้ตามมาจริงๆ ก็ประมาณ 24 งวดติดจริงๆ โดยเฉพาะในงวดล่าสุด 1 พฤศจิกายน 64 ชุดของอาตี๋สำเภาทองก็เข้าตรงๆ ทั้งชุด 3 ตัวหน้า 458 247 และ 2 ตัวล่าง 95 โดยเฉพาะ 95 ถือว่าเกาะกลุ่มและแยกตัวออกมาชัดเจนมาก ส่วนชุดของหลวงปู่สุดก็ถือว่าไม่ธรรมดา เพราะมีเลข 9559 ลอยเด่นในอ่างน้ำมนต์ชัดๆเช่นกัน ว่าไปแล้วก็ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ มาครบกันเลยทีเดียว แน่นอนค่ะ ถ้าจะเด็ดจะปังขนาดนี้ มาในวันนี้สำหรับงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 64 ที่จะถึงนี้ พระอาจารย์ท่านก็ไม่ทำให้พวกเราผิดหวังอีกเช่นเคย จัดให้เน้นๆครบๆ ทั้งชุดของอาตี๋สำเภาทองและหลวงปู่สุด ถึงแม้ในช่วงนี้ทางวัดจะประกาศปิดเป็นเวลา 14 วันก็ตาม แต่ก็แค่ชั่วคราวเท่านั้น ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการยกระดับการแพร่ระบาดของโควิด-19 ที่ทางวัดและพระอาจารย์ท่านให้ความสำคัญสุดๆ เกี่ยวกับเรื่องนี้ เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เพื่อนๆเสียเวลาเดี๋ยวเรามาส่องไปพร้อมๆกันเลยจ้า เริ่มต้นที่ชุดของอาตี๋สำเภาทองที่ในงวดล่าสุดมีครบทั้ง 3 ตัวหน้าและ 2 ตัวล่าง มาในงวดนี้เลขก็ลอยเด่นชัดๆ ทั้ง 1 3 4 5 7 6 หรือ 9 และถ้าสังเกตดูดีๆจากภาพแรกที่ป้าป๊ะได้ลงให้ ก็อาจจับคู่ได้เป็น 675 671 175 94 93 รวมทั้งชุดเลขจากหยดน้ำตาเทียนปริศนาสีเหลือง ที่เกาะกลุ่มและลอยเด่นชัดๆ 378 ส่วนใครบอกไม่ชอบไม่โดนใจก็จัดไปอีกหนึ่งมุมมอง ที่พบว่าเลขลอยเด่นและเรียงตัวกันสุดสวย ไม่ว่าจะเป็น 43 97 หรือ 76 และ 15 เอาเป็นว่าจาก2ภาพที่ป้าป๊ะได้รับความอนุเคราะห์มาถือว่าเกาะกลุ่มกันชัดเจนสุดๆค่ะ ต่อเนื่องอีกชุดที่เด็ดและปังไม่แพ้ใคร ที่ในงวดล่าสุดก็มี 95 ลอยเด่นชัดๆ เช่นกัน และมาในงวดนี้จาก 2 ภาพที่ถ่ายคนละมุม ก็แลเห็นเลขลอยเด่นชัดๆ 0 2 3 4 8 6 หรือ 9 และถ้าพิจารณาการเรียงตัวของตัวเลขก็อาจจับคู่ได้เป็น 320 48 39 รวมทั้งหยดน้ำตาเทียนปริศนาอีกจุดที่เกาะกลุ่มและลอยเด่นชัดๆ 645 ยังไม่พอแค่นี้ค่ะ เพราะจากภาพในอีกหนึ่งมุมมอง ก็ถือว่าเลขเกาะกลุ่มและลอยเด่นชัดๆ ทั้ง 60 03 34 48 23 28 สาธุค่ะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆชอบคู่ไหนชุดไหนก็จัดกันไป หรือถ้าจะให้ดีก็ลองจับคู่กันดูอีกที เพราะเอาจริงๆแล้วเลขในแต่ละอ่างจะมีการหมุนเวียนเปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆ ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่ถ่ายภาพด้วย ยังไงเพื่อนๆก็ลองเลือกลองจับคู่เลขที่ตรงใจที่ชอบกันดูนะคะ เพราะของแบบนี้ก็แล้วแต่มุมมองและบุญวาสนาของแต่ละคนด้วย แต่ที่แน่ๆเลขใน2อ่างนี้มีโอกาสเข้าแน่นอนค่ะ สุดท้ายนี้ป้าป๊าก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทางวัดใหม่40,000ที่อนุเคราะห์ให้ข้อมูลและแนวทางดีๆ เพื่อให้ป้าป๊านำมาฝากเพื่อนๆทุกคน ยังไงป้าป๊าก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพื่อเรียนเชิญเพื่อนๆทุกคนที่มีจิตศรัทธา เพื่อร่วมทำบุญสมทบทุนในการบูรณะพระอุโบสถหลังเก่า อายุร่วม 93 ปี ที่พบว่ามีหลายๆส่วนผุพังไปตามกาลเวลาและควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างยิ่ง ยังไงเพื่อนๆคนไหนสนใจก็เรียนเชิญตามหมายเลขบัญชีของทางวัดที่ป้าปะได้แปะไว้ให้ได้เลยนะคะ เพราะเขาบอกว่าทำบุญสร้างอุโบสถถือว่าได้บุญใหญ่ยิ่งนัก ทำบุญวันละนิดสะสมบุญกันไปเรื่อยๆ ยังไงพรุ่งนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆเฮงๆกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าปะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ